สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันใน PVP หมุนเวียนครับรอบไม้กับแสงนะครับ วันนี้ผมนำทนายนะ Ranger ตัวเก่ากึกเลยครับมาลองเล่นในแผ่นนี้ดูนะครับว่าจะใช้งานดีแค่ไหนนะครับอาจจะคอมเมนต์ feedback นะหมุนเวียนไม้กับแสงนะครับก็เรียกได้ว่าปัญหาลดน้อยลงเยอะเมื่อเทียบกับรอบไฟเนี่ยรอบไฟปัญหาเยอะมากผมเองก็เล่นไม่ไหวเลยเล่นยากมากนะครับคนที่ไม่เจอปัญหาเลยในรอบไฟเนี่ยผมว่าแทบไม่มีเลย แต่ว่ามุมมองของหลายคนเขาโอเคมากนะว่าแบบเฮ้ยมันทำออกมาแบบเนี้ยแย่ก็จริงแต่ทุกคนเจอเหมือนกันหมด ไม่มีใครไม่เจอไงมันต้องเจอเหมือนกันหมดนะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขามองเป็นความท้าทายนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีนะครับส่วนในรอบนี้รอบไม้นะครับก็ปัญหาลดน้อยลงสำหรับคนที่เล่นมานานต้องเน้นนะเล่นมานานธาตุไม้ดูแต่ละตัว อันนี้ผมบอกแล้วว่าข้อมูลจากผู้พัฒนานะครับเขามาบอกมากระซิบบอกโดยตรงเลยว่าธาตุไม้เนี่ยเป็นธาตุที่เขาอวย ในธาตุปกตินะน้ำไม้ไฟครับไม้เป็นธาตุที่อวยเป็นพิเศษ คือแต่ละตัวมันจะค่อนข้างเก่งพิเศษ ถ้าเล่นมานานแล้วอย่างน้อยต้องมีจั่วติดบ้าง แต่บางคนอาจจะโชคไม่ดีอาจจะเพิ่งเล่นใหม่เล่นไม่นานหรือไม่ค่อยมีไม้โหดๆอันนี้ก็อาจจะต้องเจอปัญหาในรอบนี้นะครับอันนี้ก็เอาใจช่วยใช้คำว่าเอาใจช่วยนะเพราะว่ามันเป็น beta ครับตัวเกมตั้งใจทำระบบ PVP ใหม่มาแบบนี้เราก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขาทำและไม่มีการละไม่มีการถอยหลังไม่มีการย้อนหลังแน่นอนครับก็ต้องเดินหน้าต่อไปอยู่ที่ว่ารับ feedback จากผู้เล่นไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้ออกมาสมดุลมากที่สุดให้ผู้เล่นเนี่ยเจอปัญหาหรือพึงพอใจได้มากที่สุดอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ไหวครับก็อาจจะพักก่อนก็ได้นะ1สัปดาห์นะครับเพราะว่า1เดือนจะมี beta นะครับในสัปดาห์ที่2มาแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับแต่ต้องเล่นนะไม่งั้นไม่ได้รับ ruby จาก PVP นะครับข้อมูลเก่าเนี่ยต้องเล่น PVP อย่างน้อยๆ3ครั้งต่อ1สัปดาห์ถึงจะได้รับ ruby จาก PVP คือเล่นไม่ไหวก็เล่นตั้งนิดนึงเล่นเองสักนิดนึงที่เหลือก็ไปเอาตั้งรับนะแต่ถ้าเกิดเอา safe safe สัก5ครั้งแล้วกันเพราะว่า3ครั้งต่อ1สัปดาห์มันเป็นข้อมูลเก่านะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทเพจซื้อขาย ID เกม Line Ranger ก่อนนะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆ ต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับใครไม่มี ID เล่นนะ อยากได้ ID สวยๆ ไปเล่นนะครับ เป็น ID แกะกล่องใช้งานได้เลยนะ ID สะอาดนะครับ ไปเลือกเลยครับ อยากได้โคโลโบแบบไหนแสงมืดแบบไหน เกียร์แบบไหนครับ รีบไปดูที่เพจได้เลยนะครับ ส่วนขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ID สวยสะอาดราคาร้อนผูกลายนะครับก็ไปขายได้ด้วยนะครับก็ไปดูที่เพจนะเพราะเขาก็จะมีช่วงรับขาย รับซื้อ ID หรือขาย ID ขายอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็กิจกรรมล่าสุดตามรูปนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่กำลังจะเกิดในวันพุธที่ 20 ธันวานะครับเพจนี้บอกเลยนะครับว่าจัดกิจกรรมบ่อยมากนะครับลั่นอั่งเปาอยู่เรื่อยๆนะใครนะครับยังไม่ได้เคยกดติดตามกดถูกใจนะรีบไปกดติดตามกดถูกใจเอาไว้นะที่เพจ Taro Ranger นะครับส่วนใครอยากจะซื้ออยากจะขาย ID นะครับก็รีบไปจัดได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ Taro Ranger อยากได้ ID ตึงต้องนึกถึง Taro Ranger ครับอาจจะซื้อจะขายอยากลุ้นเล่นกิจกรรมต่างๆต้องที่เพจนี้เลยครับ Taro Ranger ไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ มาทนายครับเก่ามากครับตั้งแต่กันยา 60 ก็ 6 ปีกว่าแล้วนะซึ่งทนายเนี่ยมาจากเกมของ Capcom ในยุคแถวๆนั้นเนี่ยจะเป็นเกมนะครับจากเซกาจาก Capcom เนี่ยมาค่อนข้างจะเยอะนะวนๆกันไปกับอนิเมะนะครับผู้เล่นก็เลยถามมาครับว่าทำไมปัจจุบันไม่มีแบบนั้นบ้างครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับอนิเมะนะครับก็ มาง่ายนะครับส่วนใหญ่คือทางญี่ปุ่นน่ะเขาก็จะจัดการนะครับอนิเมะก็จะคุยกันง่ายนะครับบางเจ้าก็คุยไม่ง่ายนะครับราคาบางเจ้าก็ได้บางเจ้าก็ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยยึดอนิเมะเพราะว่ามันสามารถที่จะดึงนะครับผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นปัจจุบันนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นน่ะเขาก็ต้องอวยญี่ปุ่นเป็นหลักอยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ย โคราโบนะครับจะมาเป็นอย่างอื่นไหมนอกเหนือจากอนิเมะแต่เบื้องต้นคือที่บอกมาก็คงจะเป็นอนิเมะไป ยาวๆนะครับเพราะว่า1ปีมาแค่6โคราโบนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่ายังไงนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า บางเรื่องบางเจ้าเนี่ยก็ราคาอาจจะสู้ได้นะเรื่องอาจจะดังราคาสู้ได้แต่บางทีก็มีเรื่องของปัญหาการทำงานอันนี้เขาเพิ่งแอบเปิดเผยแต่ผมบอกไว้ได้ว่าบางทีเนี่ยมันมีเรื่องของการตกลงอะรายละเอียดเงื่อนไขของตัวละครของเกียร์นู่นนี่นั่นครับก็อาจจะมีปัญหาก็เลยไม่ได้ข้อลงตัวอ่ะเอาใจช่วยเหมือนกันนะครับอยากจะให้เห็นนะ โคราโบดังๆนะครับโคราโบในฝันครับก็รอติดตามแล้วกันนะโคราโบถัดไปก็จะเป็นกุมภา ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะมาเป็นเรื่องแรกของปีหน้านะครับ ทนายนะจากเกมนะครับของ Capcom นะครับตัวเก่ากึกมากนะครับแต่ว่าเก่าแต่ยังเก่านะ เรื่องของ damage ไม่ต้องซีเรียสแล้วนะครับมันเก่ามาก status คือมันเก่ามากนะครับทั้งพลังชีวิตนะครับแล้วก็พลังโจมตีนะพลังโจมตีอาจจะได้อยู่สมมติว่าใส่อัปเกรดธาตุหรือไปตีชนะธาตุไปตีธาตุน้ำเปราะบางก็ทำ damage ได้อยู่เหมือนกันนะตำแหน่งยืนจุด425ยืนไกลอันนี้ผมบอกเลยว่าคนที่ เล่นนะครับอาจจะมาทันหรืออาจจะมาไม่ทันแต่ข้อมูลเนี้ยคนรู้น้อยมากไม่ถึง 5% นะครับว่าตัวเนี้ยตอนที่ออกมาใหม่ๆมันเคยยืนจุดข้างหน้านะยืนร้อยกว่าๆนะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานเรียกว่าไม่นานไม่ถึงสัปดาห์เกมเปลี่ยนเฉยเลยครับมาเป็นจุด425แบบที่ไม่ได้มี feedback ไม่เหมือนยุคปัจจุบันถ้าเป็นปัจจุบันคงจะบ่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมสมัยนั้นคือเขาปรับเองไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลที่ทำไมถึงปรับนะกลายมาเป็นยืนจุด425ครับทำให้ตัวมันเนี่ยใช้งานได้ยังนำมาโกงได้ถึงปัจจุบันนะ เคลื่อนที่ก็ไวครับความเร็วในการโจมตีก็สูงนะครับ cooldown Ranger นะครับ ultra 9 hyper 13 max หารครึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาใช้กันเป็น ultra เพราะว่าให้ stun มันติดนานขึ้นครับและถ้าถือว่าในยุคนั้นเนี่ย 1,600 นี่ถือว่าเยอะนะในยุคนั้นแต่ว่าปัจจุบันถือว่าโอเคนะครับก็ได้อยู่นะครับ skill หนึ่งครับก็จะเป็น damage มี skill ใบมี damage นะครับมี skill ใบนะครับทะลุ นะครับกว้าง360จุด cooldown skill 5วิเห็นไหมโกงมาก cooldown skill 5วินะครับส่วน skill 2นะครับไม่ทะลุนะแต่ว่ามันเป็นการข้ามหลังเดี๋ยวดูว่าปัจจุบันข้ามไปไหนบ้างผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับก็จะเป็น stun เนี่ยมันคูณ 0.03 นะถ้าเกิดใช้เป็น ultra นะถ้าเป็น hyper คูณ 0.02 เขาก็เลยใช้เป็น ultra กันนะครับนะครับแล้วก็ลดลบ skill damage ก็ไม่ได้หวัง skill นะจริงๆคือไม่ทะลุนะแต่ว่าพอมีการข้ามหลังปุ๊บเนี่ยมันก็เลยใช้งานได้ดี skill เนี้ยกว้าง400จุด cooldown skill 5วินะครับแต่ว่าข้ามจริงๆคือ มันสุดจอนะครับเดี๋ยวดูว่าปัจจุบันเป็นไงบ้างผมใส่เกียร์โดนแน่นอนครับแล้วก็ ลด cooldown skill ด้วยแบบนี้น่าจะโหดขึ้นมาเยอะไหมเดี๋ยวทดสอบดูใน stage หลักก่อนไม่ได้จับมาใช้นานมากแล้วนะคือทนายเป็นตัวที่ผมว่าจับมาทำ content อยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ทุกครั้งที่นำมาใช้เนี่ยก็คือใช้ได้ดีตลอดนะคือตัวมันป่วน stun นะครับแล้วก็ใบด้วยคือ skill ใบเนี่ยคือทะลุนะครับ ใบเนี่ยคืออย่างที่บอกนะว่าเหมือนเป็น skill ปิดทองหลังพระคนจะมองข้ามมันเยอะเพราะว่าเหมือนกับว่าไอ้ศัตรูมันก็ยังเดินอ่ะมันก็ยังตีธรรมดาอะไรได้อยู่นะครับ นี่ครับคือเป็นตัวที่ไม่ได้ตีธรรมดานะครับดูครับเป็นตัวที่แทบจะไม่ได้ตีธรรมดาเลยนะครับแล้วเนี่ยผมใส่เกียร์ลด cooldown skill อีกนะครับเนี่ยดูครับนี่โอ้โหแล้วไปแบบสลึกเลยนะ เนี่ยดูเอานะครับ นี่ ขึ้นสัญลักษณ์ตาช่างก็จะแบบว่าโอ้โหแล้ว damage คือพอปล่อยมาเยอะๆก็ได้อยู่โอ้แต่ว่ามีไก่ทองเข้ามาแจมนะเดี๋ยวลองดูอีกด่านหนึ่งครับว่ามัน stun ลึกแค่ไหนคือตัวเนี้ยอัลกอริทึมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเป็นตัวที่แปลกนะไม่ได้มีแบบว่าคือบางช่วงเนี่ยมันเคยแบบว่าไม่ข้ามไปหลังแล้วก็จะมีแก่หน้ากับกลางพอเป็นหน้ากับกลางปุ๊บเนี่ยข้างหลังไม่โดนแต่พอไปไปมาผ่านไปหลายเดือนเอ้ยกลับมาอีกแล้วอะทั้งที่ Ranger มันเป็นตัวเก่านะครับผมก็เลยมองว่าผลกระทบมันน่าจะเป็นเรื่องของ patch นะทำให้ Ranger นะครับ อันนี้ดูนะโอ้โหดูครับนี่ อันนี้ไปไกลได้อีกโอ้โหไกลได้อีก อ่ะดูนะโอ้โหนี่คือข้าม3ได้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเล่นนะ ใน map PVP เนี่ยนี่ระยะนี้คือหน้าป้อมนี้น่าจะโดนได้อยู่เหมือนกันนะ อ๋อมีตัวมาแจมเราก็ว่าโอ้โหดูครับนี่ครับนี่ เนี่ย PVP เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างจะสุดจอโอ้โหแล้วแม่นมากแต่ว่าตีกับลูกน้องแบบนี้นะเดี๋ยวผม เล่น PVP ดีกว่าไม่ต้องทดสอบ Ranger นะเพราะตัวค่อนข้างจะเก่าครับโดนขีปนาวุธโดนอะไรเนี่ยอาจจะปิ๋วได้ง่ายๆนะครับ ไม้มี Darknet นะครับ มีเซซึนะใช่ไหม โอ้โคโลโบเยอะนะต้องมานั่งจำชื่อนะครับ มาดูกันครับ มีหลายคนบอกว่านะครับเสาเนี่ยมันสุ่มของแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันบางคนเจอคู่กลางก็จะคู่กลางทั้งสัปดาห์เลยนะครับผมเนี่ยเจอหน้าป้อมตัวเองก็จะเป็นหน้าป้อมตัวเองทั้งสัปดาห์อยู่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวดูครับนี่โอ้โหหน้าป้อมไปนู่นเลยครับนี่ทนายครับสตันไปยันตรงนู้นเลยครับ นะครับแมปแคบมีปัญหาแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดเจอบอทโหดมาถึงปล่อยเยอะๆแล้วตีเราแตกนะครับก็อาจจะไม่ทันนะบางทีอาจจะต้อง อาจจะพัดเลยก็ได้หรืออาจจะแช่แข็งนะครับได้หมดนะครับเพราะว่าแมปมันแคบเพราะว่าบางทีคือสมมติเราพัดก่อนเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งรีบใช้น้ำแข็งไปใช้น้ำแข็งตอนที่เขาพัดคืนมาก็ได้ หรือบางทีก็ลงน้ำแข็งบวกกับยิงลูกไฟเลยก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะมีตัว damage หนักๆมีโดนแน่นอนเนี่ยลงน้ำแข็งมาถึงก็จะฆ่าศัตรูนะครับ ฆ่าศัตรูในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะสร้างความได้เปรียบนะเพราะว่าเราจะกดศัตรูที่หน้าป้อมเขาเนี่ยมันก็ได้อยู่แต่ว่าบอทนะอย่างที่บอกครับบางทีคือเราตีมันไม่ตายเลยครับ ดูครับ ไม่มีศัตรูออกมาแล้ว ศัตรูหมดคลังแล้ว นี่โอ้โหนะครับมายากลนะ เนี่ยมายากลเป็นตัวอย่างนะมายากลเป็นตัวที่โดนสถานะง่ายมาก stun กระเด็นใบโดนง่ายมากแต่บน top ตำนานใช้กันเพียบนะคืออย่างที่บอกครับว่า Ranger เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่างเดี๋ยวให้ดูกันสักทีมสองทีมแล้วกันนะคือเราไม่ได้อยากให้แบบ ให้มีภาพจำว่าเฮ้ย Ranger เนี่ย มันแบบเขาใช้งานกันแบบตัวเนี้ยไม่เห็นจะดีเลยทำไมเขาถึงใช้กันนะครับ แต่ใช้กันทุกทีม นี่แล้วก็นาฬิกาเบนเทนนะ นะครับทีมก็ไปดูกันนะครับ เริ่มนี่เมื่อกี้นะ RE นะเขาอาจจะชอบของเขาไหมครับก็ใช้ตัวของ เมกูมินไม่ได้ใช้เมื่อกี้เหมือนไม่ได้มาใช้อควาเหรอ ก็อาจจะชอบเขาแล้วกันนะ ทีมนี้ผมจะไม่ตีผมเจอทีมแบบนี้ผมจะไม่ค่อยสู้นะเพราะว่า damage มันจะยิงแบบทีเดียวหายนะครับ ผมจะระวังพวกทีมที่แบบว่าเป็น damage แบบ แต่อย่างนี้โอเคมีตัวเก่าเยอะอยู่น่าจะพอได้ มาลองดูนะครับ คือก็เล่นไปสนุกสนานนะคือผมว่ามันก็เหมือนฝึกความท้าทายไปแล้วกันนะ อันนี้โดนยิงหายเกลี้ยงเลยครับ เนี่ยมาถึงเนี่ยโดนแบบนี้นะ อาจจะมีปัญหานะครับ อันนี้รู้ทนายโอ้ stun ไปนู่นครับช่วยได้ไหม stun นานด้วยนะ แย่แล้วมาถึงเนี่ยเอาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะครับว่า เจอบอทแบบนี้เนี่ย <coughs> ไม่ไหวครับสู้ยาก เพราะว่าเขามี ตัว damage แรงๆครับแล้วก็ปล่อยตัวมาถึงก็ปล่อยแบบยับเลยอ่ะ ดูว่าทนายออกมาช่วยหน่อย stun หน่อยพี่ เดี๋ยวเขาพัดมาเราก็เละแล้วนะครับเพราะว่า ป้อมมันแคบมากดูครับ stun ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะนะ คือ stun เนี่ยคนจะชอบเยอะเพราะว่าศัตรูมันจะนิ่งเลยไงเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยไง คนก็จะมองว่าเนี่ยแบบนี้คือดีเพราะว่า มันไม่โดนอะไรเลยนะครับ อันธนาอย่าเพิ่งตายโอ้โหแล้วโดนหยุดอย่างเดียวเลยครับโดนหยุดอย่างเดียวเลย โอ้ไม่ไหวครับ ต้องใช้อนุบิสนะครับอย่างอนุบิสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ตำนานเอาเข้าออกอยู่ตลอด เอาเข้าออกจนตลอดไปหมดแล้วครับคนเนื้อแบบว่าโห buff nerf buff nerf จริงๆไม่เลยไม่เกี่ยวเลยครับบางตัวมันใช้ดีของมันอยู่แล้วครับบางตัวเอาออกเพราะว่าบางทีมันมีตัวใหม่ดีๆเข้ามานะ เขาก็เลยเอาออกไปนะครับ บางทีข้อมูลตัวเลขอะไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรครับคนก็จะไปตีความมันตัวเองนะเราแบบเฮ้ยโดน nerf แล้วเขาเลยเอาออกไม่จริงครับ คือบางทีเขาแบบไม่รู้จะคัดตัวไหนออกอ่ะเพราะว่าพอมีตัวใหม่โหดๆเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีผู้โชคร้ายนะครับบางตัวคือแบบก็ยังเก่งอยู่แหละนะ อ่ะบินเหรอ อ่ะไม่เอาดีกว่าบิน เราขี้เกียจเล่นตัวกันบินนะครับ บินเยอะนะครับบินเยอะนะครับใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับโหอย่างนี้ตัวโหดมากนะครับคือหลายคนจะเจอปัญหาแบบนี้นะว่าไปเจอแบบตัว โหดๆนะในลีกที่ไม่สูงมากนักเนี่ยเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นอาจจะขี้เกียจเล่นบ้างอะไรบ้างนะอ่ะมาทีมนี้ลองดูนะครับเพราะว่าไม้นี่เหมือนเดิมเลยโหเซซึนะเจอเยอะมาก อ่ะนะวันนี้วันอังคารนะครับ อ่ะ stun ของทนายนะเมื่อกี้ก็เห็นเยอะแล้วครับว่าโดนดีมากนะครับแต่ว่า Ranger ตัวมันเก่านะนะครับมันก็อาจจะมีความเปราะบางบ้างนะครับ ลงน้ำแข็งไปก่อน มาดูครับทนายโยนเข้าไป ต้องอย่าลืมนะครับว่าไม่ทะลุนะ ไม่ทะลุนะนี่โดนอีกแล้วโดนแล้วครับแต่แน่นอนครับมันต้องมีนะจังหวะที่ Ranger เดินออกมายังไม่ได้รับ buff อมตะนะครับมันต้องมีโดนอยู่แล้วอ่ะคือมันเป็นข้อดีของตัวข้ามลึกๆนะครับ นี่เจอทีมนี้สบายหายห่วงเลยครับ จังหวะการเล่นก็ต้องลองเปลี่ยนดูนะบางทีไอ item เนี่ยค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเริ่มเกมมาเนี่ยถ้าเราแบบสู้กับ bot มาถึงเนี่ยโอ้โหปล่อยตัวแข่งกันเลย แต่ปรากฏว่า bot มันโกงได้นะแต่ bot โปรไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะบางคนจะบอกว่าพี่ผมโดนโปร ไหนมาดูซิเกมเล่นเองครับ bot โปรไม่ได้ครับ bot โปรไม่ได้ไม่สามารถที่จะไปแก้ไฟในส่วนของเกมตั้งรับได้นะครับแต่ว่า ข้อมูลมันมาจากผู้พัฒนาเท่านั้นนะครับที่ปรับให้ bot มันโหดมันเก่งนะครับอาจจะวนๆกันไปนะอันนี้บอกไปแล้วนะครับว่ามันจะวนๆกันไปแล้ว นะครับ ใครไปเจอ bot โหดๆก็ โชคร้ายไปแล้วกัน นะครับหรืออาจจะแบบว่าอย่างที่บอกครับว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนการใช้เทมมาอ่ะบินอ่ะลองดูเพราะว่าภาคพื้นเขาไม่ได้แข็งแกร่งมาก มาเปลี่ยนการใช้ item ดูครับของผมนี่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีมันเริ่มเกมมานะครับ แต่ก็ต้องรีบนะ cooldown น้ำแข็ง cooldown item นะครับมาถึงก็อาจจะแบบไม่ทันน่ะคือศัตรูมันอาจจะปล่อยออกมาไวกว่านะครับ นี่พอเริ่มเกมมาปุ๊บนะครับถ้าเรายังไม่ตายในทันทีนะ อันนี้ดูครับโอ้โหทนาย stun รัวๆครับนี่เล่นง่ายเลยครับ ยิงอยู่หน้าป้อมแบบนี้นะ ศัตรู buff อมตะไม่ทันหรอก แล้วทนายยืนไกลด้วยครับ save ชีวิตได้เยอะเลยนี่โดนอีกแล้วครับยกฝูงครับ ป้อมจะแตกไหมเนี่ยมันยังไม่แตกยังเหลือเยอะ ยังไม่รีบกดยังไม่รีบกด ต้องเอาไว้ซ่อมป้อมก่อน52 เปอร์ต้องมาระวังนะเล่นเจอตัวบินนะกดไปก่อนก็ได้ นี่เรียบร้อย เนี่ยความสนุกของเกมเนี้ยผมมองว่า แต่ว่าก็ต้องมีตัว <laughs> นะบางคนคือไม่มีตัวก็อาจจะไม่สนุกนะอันนี้เข้าใจอยู่เหมือนกันนะคือความสนุกของผมเนี่ยมันคือแบบการจับ Ranger นะครับสมมติจับตัวนู้นจับตัวนี้จับตัวนั้นเนี่ยนำมาลองเล่นดูนะครับสมมติเล่นแล้วชนะเอาเกมนั่นเองนะคือเกมนั่นเองเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าจับ Ranger ตัวไหนก็ได้เอาให้มันเข้ามือเอาให้เรารู้สึกว่าเล่นแบบนี้แล้วมันสู้ได้ง่ายหรือนะครับจัดทีมเอาไว้หลายๆแบบเพราะว่าอาจจะเจอศัตรูหลายๆแบบเงี้ยเราก็จะวางแผนได้เช่นเจอตัวบินก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยจัดทีมที่มีตัวกันบินผมขี้เกียจ <laughs> นะอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวเจอทีมนี้นะครับ โอ้โห น่าจะสู้ยากครับหยุด5วินาทีตึงๆเลยแต่เดี๋ยวลองดูเพราะว่าอย่างตัวพวกนี้มันถือว่าเป็นตัวที่เก่าๆเปาะๆแล้วโอ้โหแต่เกียร์โดนแน่นอนหมดเลยอ่ะ เกียร์โดนแน่นอนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูน่าจะพอสู้ได้เพราะว่าเกียร์เขาก็มีแบบไม่ตรงทางบ้าง เดี๋ยวดูนะ จะต้องกด item ให้ทันก่อน เพราะว่า cooldown item มันมาถึงก็จะ มีอยู่เหมือนกันครับมาถึงนี่เลยใส่ก่อนเลยนะครับ มันก็ใส่เราเหมือนกัน โอ้โหใส่กันแบบนี้ อันนี้ยิงหายเกลี้ยงครับโอเคทนายครับได้เวลาออกมาเฉิดฉายนี่เฉิดฉายเรียบร้อยครับ โดนหมดครับไม่สนลูกใครนี่โดนหมดครับโอ้โหนี่ บอกเลยครับ เนี่ยแหละการขุด Ranger เก่ากึกนะครับ Ranger ในเกมนี้แม้ว่าตัวบางตัวมันจะเก่ามากนะครับแต่ว่าถ้ามันมีจุดที่เป็นจุดขายเป็นจุดเด่นพิเศษที่แบบว่าหาไม่ได้ในตัวใหม่ๆเงี้ยมันก็นำมาใช้ได้นะแต่เรื่องของ status มันไม่ไหวแล้วนะครับคือบางคนแบบเขามองว่าเฮ้ยทำไมไม่ปรับตัวเก่าๆให้มันโหดๆบ้างนะครับมันไม่สามารถ ทำได้ทุกตัวอย่างที่บอกว่าบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจนะเป็นข้อมูลที่ก็มีเคยบอกอยู่เหมือนกันว่าบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจบางทีมันเป็นเรื่องของ patch เช่นแบบว่าทิศทาง meta นะครับทาง skill แบบนี้เขาต้องการให้มัน buff ขึ้นมานะครับความสามารถนะครับให้มัน buff ขึ้นมานะครับ Ranger มันก็จะใช้คำว่าได้รับอันนี้ส่งไปด้วยแต่บางตัวก็ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้เขาก็เหมือนไม่มีคำตอบว่าทำไมบางตัวเหมือนอ้าวมันก็มี skill แบบนี้นี่มันก็มีความสามารถแบบนี้ทำไมมันไม่เก่งตามขึ้นมานะครับมันก็จะมีเฉพาะตัวในเกมนี้คือใครเล่นมานานก็จะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยบางตัวเนี่ยบทที่มันจะใช้ดีอ่ะ มันก็จะใช้ดีได้อยู่เรื่อยๆไอ้ตัวแบบนี้มันเก่งมันก็จะเก่งแบบใช้ดีอยู่เรื่อยเก่าแล้วก็ยังถือว่าจับมาเล่นได้แต่มันอาจจะไม่เหมือนบนท็อปตำนานนะที่เขาก็จะเน้นตัวใหม่นะครับก็จะได้แบบพวก ค่าแฝงเต็มอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยใช้ตัวใหม่ๆกันอยู่เรื่อยๆแต่พวกเราอยู่แถวๆนี้มันพอจะจับมาเล่นได้อย่างทนายเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนในเกมตั้งรับดูแล้วกันเอาแบบสนุกๆนะในรอบ meta นะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมลองดูนะในเกมป้องกันนะครับ เอาหยุด5วินาทีออกไปสักตัวหนึ่งเอาทนายลองมาเล่นดูบ้างเพื่อบอทเราจะโหด stun โกงๆนะ อย่างงี้จับมาเล่นไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับอันนี้ม็อบไมกี้ทนายนะครับส่วนซัมมอนอันนี้ก็ยังปู่เงี้ยก็ยังจำเป็นนะปู่ก็ยังโหดนะ นะครับส่วนคู่เนี้ยจริงๆอยากเอาออกใจเล็มมาดีอยู่นะครับเอมิเลียนะใจอยากเอาออกแต่ก็ยังถือว่ายังเป็นลูกรักนะครับแล้วก็เขาก็ยังปล่อยตัวออกมาติด stun ว่องไวได้ อันนี้นี่เปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งพอเอาเป็นประมาณนี้ นะครับเล่นแบบเอาสนุกสนานนะไม่ต้องจริงจังไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็คือชีวิตจริงมันซีเรียสเยอะแล้วอะในเกมก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับก็วางแผนกันเล่นนะทำคลิปให้ดูไปเรียบร้อยครับว่าเฮ้ยเราควรจะวางแผนในเกมอะไรยังไงบ้างนะก็เอาเป็นประมาณนั้นแล้วกันครับเอาโอเคครับวันนี้ครับก็นี่ทนายถือว่านี่นะ นะครับใส่เกียร์นะครับลด cooldown skill เข้าไปอีกครับเกียร์โดนแน่นอนครับโอ้โหเรียกได้ว่า มันเป็นตัวที่แบบเหมือนไม่ค่อยได้โดนปัญหาอะไรเยอะอะแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าเรื่องของการข้ามหลังเนี่ยยังถือว่ายังข้ามค่อนข้างจะดีอยู่ครับ skill stun ข้ามหลังไม่ทะลุแต่ก็ยังเห็นว่า stun ติดแบบว่ารัวๆอยู่งั้นนะ ฉะนั้นก็เอาตามนั้นแล้วกันครับโอเคทิ้งท้ายกันด้วยเพจซื้อขายดีเกม Ranger ครับอยากได้ดีตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับทาโร่เรนเจอร์ครับโคโรโบแสงมืดนะครับเกียร์นะอยากได้แบบไหนนะไอดีสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยไปดูได้เลยครับส่วนใครอยากขายไอดีนะไอดีสวยสะอาดราคาร้อนผูกลายก็ทักแชทไปขายได้เช่นเดียวกันครับกิจกรรมล่าสุดตามรูปนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับรายละเอียดว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะกิจกรรมจะเริ่มในวันพุธที่20นะไปจบ 25เอาไปจบช่วงคริสต์มาสพอดีนะครับอาจารย์ก็เดี๋ยวรอติดตามดูด้วยกันนะนี่ลั่นหนังเปากันแบบตึงๆเลยครับก็รีบกดติดตามกดถูกใจเพจเอาไว้อาจจะซื้อจะขาย ID ก็ไปได้ด้วยนะครับตามลิงก์เลยครับเดี๋ยวแปะไว้ให้นะอยากได้ ID ตึงต้องได้ถึงทาโร่เรนเจอร์ไปตามลิงก์ได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ